สิวรอบปากรอบคางนะ ถ้าใครมีปัญหาตรงนี้นะ ให้ไปสังเกตเลยก็คือคุณอะแปรงฟันหลังล้างหน้าหรือเปล่า การแปรงฟันอะให้แปรงฟันก่อนนะ แล้วค่อยไปล้างหน้า เพราะว่าอะไรในยาสีฟันมีสาร SLS สารก่อฟองแบบสบู่และผงซักฟอกนั่นแหละค่ะ เวลาเราแปรงฟันอะที่มันมีฟองฟองฟูเต็มปากอะค่ะบางคนบอกโอ้โหฟูมปากเหมือนเป็นพิษสุนัขบ้าอะไรเงี้ยนะ อันนั้นน่ะคือสาร SLS สารก่อฟองที่อยู่ในน้ำยา อะไรอะสบู่โฟมอะไรนี่แหละนะคะ มันอยู่ในนั้นด้วย ทีเนี้ยเวลาคุณล้างหน้า แล้วคุณค่อยมาแปรงฟันอะ ฟองมันก็จะย้อยมานี่ใช่ไหมแล้วเวลาล้างมันก็จะย้อยมานี่ย้อยมานี่ย้อยมานี่นะโอ้โห มันก็จะเหมือนแบบมันโดน SLS ไงสารก่อฟองพวกเนี้ย มันไปทำให้เป็นสิว แล้วก็ถ้าไม่สิวนะรอบปากอาจจะคล้ำคล้ำเป็นวงอะลองสังเกต คางดำ เป็นปลาหมอหรือเปล่านะคะ คางดำมุมปากคล้ำรอบปากคล้ำหรือเป็นสิววนอยู่เนี่ยวนอยู่เนี่ย เป็นไปได้ว่าคุณอะแปรงฟันหลังจากล้างหน้า